ครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้แอปพลิเคชัน SwitchBot นะครับในการเปิดเจ้าเครื่องพ่นไอน้ำอัจฉริยะ SwitchBot Humidifier ตัวนี้นะครับ กดเปิดครับ มีเสียงตีดละ เร่งพัดลมหน่อยเร่งความแรงหน่อย อ๋อ ควันขโมงควันขโมง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมเอ DAONUEA Channel นะครับคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศเกือบทั้งวันหรือเปล่าครับเป็นไปได้นะครับว่าออฟฟิศตลอดจนที่อยู่อาศัยหรือบ้านพักของคุณเนี่ยนะครับอาจจะแห้งมากๆนะครับซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคุณคือผมเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้ใช้เครื่องพ่นไอน้ำในอากาศอัจฉริยะตัวนี้ครับนั่นก็คือ SwitchBot Humidifier ปกติการทำงานที่บ้านของผมนะครับผมจะนั่งอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนานๆนะครับบางทีผมก็จะรู้สึกปวดตาแสบตาเหมือนตาของเราเนี่ยนะครับที่เพ่งเล็งจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ รู้สึกว่าตาแห้งนะครับบางทีตาแดงก่ำเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเป็นคนที่ผิวแห้งนะครับจนผมเนี่ยนะครับได้มาใช้เจ้าเครื่องพ่นไอน้ำหรือเครื่องทำความชื้นในอากาศตัวนี้นะครับคือมันช่วยในเรื่องสุขภาพของผมได้มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ช่วยขับเสมหะได้ดีนะครับลดอาการภูมิแพ้ในอากาศแถมยังช่วยลดในการนอนกรนได้อีกด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆเลยครับเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศอัจฉริยะ SwitchBot Humidifier ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ Smart Home นะครับผมขออธิบายแล้วก็พูดถึงคำว่า Smart Home กันนิดนึงนะครับหลายๆคนคงคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ยี่ห้อ Smart Home นะครับแต่มันไม่ใช่นะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงบ้านธรรมดาธรรมดาหลังหนึ่งให้เป็นบ้านไฮเทคครับหรือว่า Smart Home ที่ทันสมัยขึ้นมาทันทีนั่นเองนะครับอย่างเช่นเรามีอุปกรณ์ SwitchBot Switch นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ติดกับสวิตช์ไฟแบบธรรมดาที่บ้านของเราได้นะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันสั่งการเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับโดยที่ไม่ต้องลุกไปเปิดแล้วก็ปิดเองนะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยนะครับว่าสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็มี SwitchBot Hub Mini นะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับ นี่ตัวที่ผมถืออยู่ณตอนนี้นะครับก็จะสามารถควบคุมรีโมทนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์เครื่องปรับอากาศที่ผมมีอยู่นะครับก็สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SwitchBot ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสบายมากๆนะครับแต่ต้องอาศัย Wi-Fi บ้านของเราร่วมด้วยนะครับโอ้โหแบบนี้นะครับไปทำงานนอกบ้านนะฮะกลับมาเหนื่อยๆนะครับจะสั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าก็ทำได้ สบายๆหายห่วงเลยครับ ทีนี้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงบ้านธรรมดาธรรมดาให้เป็น Smart Home เนี่ยครับที่หลายๆ คนสงสัยว่าจะต้องทำการรื้อผนังบ้านเพื่อเปลี่ยนสายไฟ เพื่อปรับเปลี่ยนเป็นระบบ Smart Home ก็จะยุ่งยากเกินไปใช่ไหมครับ แต่ทางแบรนด์ SwitchBot เนี่ยนะครับได้คิดค้นแก้ปัญหาด้วยอุปกรณ์ที่ผมทำการเกริ่นไปในข้างต้นนะครับ ซึ่งไม่ต้องเสียเวลารื้อผนังให้ยุ่งยากเลยครับ อุปกรณ์ SwitchBot เหล่านี้แหละนะครับ สามารถนำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเดิมที่มีอยู่ในบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีแนวคิด จะปรับเปลี่ยนบ้านธรรมดาให้เป็น Smart Home ที่ไฮเทคแล้วก็ทันสมัยทันทีครับ เครื่องพ่นความชื้นในอากาศอัจฉริยะ SwitchBot Humidifier มีระบบการทำงานได้เงียบมาก ไร้เสียงรบกวน ออกแบบให้เติมน้ำด้านบน ทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายครับ เมื่อใช้งานร่วมกับ SwitchBot Hub Mini ก็สามารถสั่งการด้วยเสียงจาก Siri Shortcut Google Assistant แล้วก็ Amazon Alexa ครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อระบบ Home Automation เมื่อใช้งานร่วมกับ SwitchBot Meter ก็จะสามารถตั้งค่าเปิดปิดเครื่องพ่นความชื้นในอากาศ เมื่อความชื้นในอากาศลดลงถึงระดับที่ตั้งไว้นั่นเองครับ โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมสำหรับการใช้งานเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศอัจฉริยะ SwitchBot Humidifier เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ เริ่มจากการโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า SwitchBot นะครับตัวนี้ครับผม นี่นะฮะอ่ะทำการกดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าหลักประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการกดตัวบวกนะครับ จะอยู่มุมขวาบนนะครับ เพื่อ add device แล้วก็เลือก SwitchBot Humidifier นะครับ แล้วก็กดค้างที่ปุ่ม SwitchBot ก็คือตัวเครื่องพ่นไอน้ำเนี่ยครับ กดค้างไว้เลยครับผม ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับ หรือว่าจนไฟกระพริบนะครับ นั่นก็คือไฟสี ฟ้าฟ้าหรือสีน้ำเงินกระพริบเนี่ยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะทำการเชื่อมต่อเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานะครับ ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับ โดยการใช้งานนะครับเราสามารถใช้ได้ด้วยระบบ manual นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศขึ้นมานะครับอ่ะผมจะเรียกตรงนี้นะครับ เรียกว่าปุ่ม SwitchBot นะครับ โดยสัมผัสเบาๆครับ ตรงนี้1ที่นะครับ ก็จะเป็นการเปิดเครื่องและก็พร้อมทำงานในระดับเบอร์1เลยนะครับ สัมผัสอีก1ที่ ก็จะเป็นเบอร์2นะครับอ้าวสัมผัสอีกครับ ก็จะเป็นเบอร์ 3 เป็นความแรงที่แรงที่สุดแล้วนะครับ คราวนี้ครับ พอหลังจากเบอร์ 3 ปุ๊บ กดไปอีกครับ ก็จะเป็น การทำงานโดยระบบอัตโนมัติ หรือว่าโหมดอัตโนมัตินะครับหลังจาก กดไปอีกครับก็จะเป็นการหยุดการทำงานหรือว่าปิดเครื่องของเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศ นั่นเองครับผมง่ายๆเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใช้งานโดยแอปพลิเคชัน SwitchBot นะครับ อันนี้ก็เข้ามาหน้าแอปแล้วล่ะนะครับเริ่มไปกดตรงที่คำว่า Humidifier 96 เลยนะครับ หน้าตาหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม auto นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความแรงของไอน้ำนะครับ ผมก็จะกดไปที่คำว่า more นะครับ โดยหน้าหลักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ นั่นก็คือเป็นการเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องก็จะมากดตรงนี้นะครับ ตัว A ตรงนี้ก็จะเป็น auto นะครับ ระบบ auto นะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นระบบ manual นะครับ ก็คือตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถสไลด์นะครับ เพื่อเพิ่มความแรงในการเลื่อนแถบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกเวลาได้ด้วยนะครับ ก็คือไปที่คำว่า schedule นะครับ แล้วก็กดไปตรงที่คำว่า add นะครับ สามารถเลือกวันเวลานะครับ แล้วก็ ระบุเวลาแล้วก็วันได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่แล้วก็กด save ตรงนี้แล้วก็ผมไม่ทำนะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ นอกจากนี้นะครับภายในแอปพลิเคชันยังมีหลายฟีเจอร์ให้ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เช่นตั้งเวลาให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานอัตโนมัติ แล้วก็รองรับระบบเสียงทั้ง Siri Shortcut Google Assistant แล้วก็ Amazon Alexa ครับสำหรับตัว SwitchBot Meter ตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดค่าอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้น ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำภายในจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลอัตโนมัตินะครับ สามารถเช็คผลลัพธ์ได้ละเอียดเป็นรายนาทีเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับการติดตั้งไว้ในพื้นที่ที่เราต้องการควบคุมอุณหภูมิ เช่นห้องนอน ห้องเก็บอุปกรณ์ถ่ายภาพเป็นต้นเลยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เด่นในตัวนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถกำหนดอุณหภูมิ ความชื้นที่มีค่าสูงหรือต่ำได้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟน หากผลลัพธ์ที่ได้มากหรือน้อยกว่าที่เรากำหนดนั่นเองครับ จากการใช้งานจริงของเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศแล้วเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับที่จะช่วยให้อากาศในห้องนั้นมีความชื้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นผลชัดเจนสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือว่ามีผิวแห้งกร้านมากนะครับ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยคือผมได้นำไปวางไว้ในห้องนอนนะครับ แล้วก็เปิดแอร์นอนในทุกๆ ครั้งนะครับ ปกติเวลาผมตื่นมานะครับ ผมจะคอแห้งตลอดเลยนะครับ พอนำเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศเนี่ยนะครับ มาเพิ่มความชื้นในอากาศเท่านั้นแหละนะครับ อาการนั้นดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เรียกได้ว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ ดังนั้นคนรักสุขภาพห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอุปกรณ์ Smart Home กลุ่ม SwitchBot เนี่ยนะครับ ผมได้ทำการแปะลิงก์ช่องทางในการสั่งซื้อออนไลน์ไว้ในใต้คลิปนี้แล้วนะครับ โดยเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศอัจฉริยะนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ จากราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,900 บาท แล้วก็ SwitchBot Hub Mini นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ จากราคาเต็มอยู่ที่ 1,690 บาท แล้วก็ SwitchBot Meter ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 990 บาทนะครับ จากราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,690 บาท ถือว่าราคาดีงามมากๆเลยนะครับ ไปสั่งซื้อกันเยอะๆเลยนะครับ ครับผมและผมก็ได้ทำการรีวิวข้อมูลเครื่องพ่นไอน้ำในอากาศอัจฉริยะ SwitchBot Humidifier ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ